สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้เราพาทุกคนกลับมาที่สนามบินดอนเมืองนะครับมาดูบรรยากาศของการเดินทางที่สนามบินดอนเมือง ในช่วงกลางเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เดือนกว่าๆแล้วนะครับหลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการคลายล็อกต่างๆเนี่ย ทำให้บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างคึกคักมากขึ้นครับเที่ยวบินต่างๆก็เปิดให้บริการเพิ่มมากขึ้นครับไปยังหลายๆจุดหมายครับสายการบินก็ทยอยเพิ่มเที่ยวบินอย่างต่อเนื่อง บรรดาร้านค้าร้านอาหารก็กลับมาเปิดให้บริการเพิ่มขึ้นแล้วนะครับอย่างเช่น ฟู้ดคอร์ทครับที่อยู่บนชั้นสี่ของอาคารผู้โดยสารอาคารสองอาคารผู้โดยสารที่ให้บริการผู้โดยสารภายในประเทศเนี่ยก็กลับมาเปิดแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเดินทางไปภูเก็ตกับเที่ยวบิน เอฟ ดี สามศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับออกเดินทางเวลาบ่ายสามโมงครับ สิบห้านาฬิกาซึ่งวันนี้นะครับวันที่ สิบหก ตุลาคมที่เราเดินทางเนี่ยเป็นวันแรกครับที่ภูเก็ตผ่อนคลายมาตรการการเดินทางเข้าจังหวัดครับ โดยตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับเดินทางจากเที่ยวบินภายในประเทศครับบินเข้าภูเก็ตเนี่ยถ้าเกิดฉีดวัคซีนครบนะครับแสดงหมอพร้อมที่เคาน์เตอร์เช็คอินครับ หรือถ้าเกิดว่า ใครยังฉีดไม่ครบนะครับหรือยังไม่ได้ฉีดก็แสดงผลตรวจว่าเป็นลบก็ได้นะครับก็สามารถเดินทางเข้าภูเก็ตได้แล้วครับรายละเอียดเดี๋ยวเราเพิ่มลิงก์ไว้ให้ข้างล่างครับไปดูมาตรการเข้าภูเก็ตจากเพจข้อมูลจังหวัดภูเก็ตนะครับ เราก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับได้ boarding pass มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้ามาภายในห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่สนามบินดอนเมืองครับซึ่งตอนนี้ครับบรรดาร้านค้าร้านอาหารต่างๆครับก็เปิดไฟสว่างไสวนะครับร้านค้าต่างๆเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการเกือบหมดเลยนะครับมีปิดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็น้อยมากๆครับส่วนใหญ่ก็เปิดให้บริการหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับนอกจากจะพาบินไปภูเก็ตครับเราจะพาไปลองใช้บริการ The Coral Executive Lounge ด้วยครับเป็น ซี ไอ พี Lounge ครับหรือ Lounge ที่ประเภท รองรับผู้ใช้บริการที่สามารถใช้บัตรสิทธิพิเศษต่างๆนะครับเช่น Priority Pass ครับ Lounge Key ครับ Dragon Pass ครับหรือว่าจะจ่ายเงินเข้าใช้บริการก็ได้นะครับอยู่บริเวณทางเดินไป Pier ห้านะครับหรือว่าทางเดินไป gate ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบหกนะครับ ก็อยู่ข้างขวานะครับเดินระหว่างทางเดินไปเนี่ยก็แวะเข้ามาใช้บริการได้นะครับรับบัตรหลายประเภทครับทั้ง Priority Pass ครับ Lounge Club Lounge Key Dragon Pass นะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดกับพวกค่ายมือถือนะครับบริการต่างๆนะหรือว่าพวกบัตรเครดิตหลายๆประเภทก็ใช้สิทธิ์เข้าได้นะครับก็ตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าใช้บริการได้ที่หน้าห้องรับรองนะครับหรือว่าจะจ่ายเงินเข้าใช้บริการเป็นรายครั้งก็ได้นะครับภายในห้องรับรองก็จะมีพื้นที่ให้ นั่งพักผ่อนนะครับนั่งรับประทานอาหารนะครับกว้างขวางแล้วก็สะดวกสบายมากๆมีทั้งเป็นมุมโต๊ะกาแฟสบายๆนะครับมีโต๊ะประชุมขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นโต๊ะนั่งรับประทานอาหารก็มีนะครับตอนนี้นะครับเมนูที่เป็นเมนูอาหารจานร้อนอาหารจานหลักเนี่ยจะเสิร์ฟแบบ เป็น à la carte ครับคือสั่งมาจากพนักงานครับแต่ว่าสั่งได้ไม่อั้นนะครับแต่ว่าจะไม่มีอยู่ที่วางที่ไลน์บุฟเฟ่นะครับ ก็สั่งได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าที่ไลน์บุฟเฟ่เขาจะมีอาหารประเภทของว่างอะไรอย่างนี้ครับวางให้บริการเช่นกันครับมีตู้เครื่องดื่มที่มีเครื่องดื่มให้เลือกหลายชนิดนะครับแล้วก็มีทั้งสลัดขนมหวานอยู่ตรงนี้นะครับผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีไลน์บุฟเฟ่ที่ให้บริการพวกของว่างเป็น portion เล็กๆนะครับซึ่งไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดครับเพราะว่าเขาอ่ะแยก portion ไว้ให้สำหรับแต่ละคนนะครับแล้วก็ซีลไว้อย่างดีนะครับอยู่ในไลน์บุฟเฟ่นะครับก็มาหยิบไปได้นะครับ นี่เราก็รับอาหารมา หลายอย่างนะครับที่ให้บริการในห้องรับรอง The Coral Executive แล้ววันนี้นะครับมีทั้งอาหารจานร้อนที่เป็นข้าวแล้วก็กับข้าวหลายชนิดนะครับที่สั่งมาจากเมนูที่ให้บริการครับแล้วก็พวกอาหารว่างต่างๆที่วางมาจากไลน์บุฟเฟ่นะครับก็แวะมาใช้บริการได้นะครับเป็นทางเลือกในการนั่งรอสบายๆก่อนขึ้นเครื่องบินครับที่ดอนเมืองครับ บิน low cost ก็เข้าเลาส์ได้นะครับบินสายการบินไหนก็เข้าได้นะครับ วันนี้ครับเที่ยวบิน เอฟ ดี สามศูนย์หนึ่งเจ็ด ไปภูเก็ตของเราเนี่ยด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชียเนี่ยจะให้บริการที่ gate สามสิบเอ็ด นะครับระหว่างทางเดินไปเนี่ยบรรดาร้านต่างๆที่อยู่โซนทางไป gate สามสิบเอ็ด เช่น เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านขายยาต่างๆก็เปิดให้บริการหมดแล้วนะครับสว่างไสวนะครับก็ ถือว่าความคึกคักเริ่มกลับคืนมาครับเที่ยวบินก็อาจจะยังไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับแต่ก่อนในอดีตครับแต่ว่าก็เริ่มทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับบรรยากาศการเดินทางภายในประเทศก็กลับมามากขึ้นครับนี่คือเครื่องบินที่จะพาเราเดินทางไปภูเก็ตในวันนี้นะครับ เป็นลายพิเศษด้วยนะครับของสายการบินไทยแอร์เอเชีย ภายใน pier หรือว่าอาคารเทียบเครื่องบินนะครับก็มีทั้งบริการนวดฝ่าเท้านะครับที่กลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารต่างๆก็เปิดนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศความคึกคักของสนามบินดอนเมืองก็เริ่มกลับคืนมาครับเดี๋ยวก็ต้องคอยรอดูว่าถ้าเกิดเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศนั้นจะเริ่มกลับมาเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เที่ยวบินภายในประเทศเริ่มกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งพฤศจิกาก็จะมีการเปิดประเทศนะครับแล้วก็อาจจะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆมากขึ้นนะครับเป็นการอัปเดตบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองฝั่งภายในประเทศในช่วงกลางเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับเที่ยวบิน เอฟ ดี สามศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับด้วย Airbus เอ สามสองศูนย์ ของสายการบินไทยแอร์เอเชียเนี่ยก็พาเรามุ่งหน้าลงใต้ไปภูเก็ตนะครับ ตอนนี้นะครับทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพทเนี่ยยังไม่อนุญาตให้สายการบินต่างๆเนี่ยบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มระหว่างการเดินทางบนเที่ยวบินภายในประเทศนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีการสั่งจองอาหารมาล่วงหน้านะครับมี pre-book meal นะครับหรือว่า บัตรโดยสารประเภทที่ซื้อนั้นมีสิทธิ์ได้รับบริการอาหารนะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมีการนำอาหารนะครับที่ใส่ถุงใส่ภาชนะเรียบร้อยนะครับมาบริการให้ผู้โดยสารนะครับแล้วก็ให้ผู้โดยสารเก็บไว้นะครับเพื่อถือลงไปรับประทานข้างล่างนะครับเพราะว่านะครับตอนนี้นะครับตามกฎของกพทเนี่ยยังต้องให้ผู้โดยสารเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะที่โดยสารอยู่บนเที่ยวบินภายในประเทศนะครับยังไม่ให้บริการอาหารและเครื่องดื่มใดๆนะครับแต่ว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับคือกพทอนุญาตให้สายการบินนั้นสามารถขายที่นั่งได้เต็มความจุของเครื่องบินแล้วนะครับนั่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ตอนนี้เครื่องบินของเราก็บินอยู่เหนืออ่าวไทยนะครับ มองออกไปเนี่ยจะเห็นเกาะเต่านะครับ ซึ่งอยู่ใน พื้นที่เขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จากนั้นเนี่ยเครื่องบินก็จะบินข้ามครับภาคใต้นะครับ ข้ามไปฝั่งอันดามันนะครับ เราก็จะบินเข้าแผ่นดินที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งคือฝั่งอันดามันนั่นเองนะครับ เพื่อจะไปลงที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมใน ทะเลฝั่งอันดามันของประเทศไทยนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนั้นชื่นชอบนะครับ แล้วก็คนไทยเองก็คงจะชอบไปเที่ยวนะครับ ระหว่างการเดินทางบนเที่ยวบินที่ใช้เวลาเดินทางประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ ในเส้นทางจากกรุงเทพไปภูเก็ตเนี่ย วันนี้อากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็นั่งติดหน้าต่างก็เลยได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงาม ระหว่างทางนะครับของบรรดาทิวทัศน์ภูมิประเทศต่างๆของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เครื่องบินก็จะค่อยๆลดระดับนะครับ เพื่อลงจอดที่สนามบินภูเก็ต ประมาณตอนสี่โมงครึ่งนะครับ เที่ยวบินของสายบินไทยแอร์เอเชียนะครับ ก็พาเราเดินทางมาส่งที่สนามบินภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศที่สนามบินภูเก็ตก็ยังคงดูค่อนข้างโล่งและเงียบเหงาอยู่นะครับ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยที่ภูเก็ตมีการผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นอย่างที่เราบอกไปนะครับ ตั้งแต่ สิบหก ตุลาคมเนี่ยเข้าภูเก็ตนะครับ ฉีดครบนะครับ หรือว่าตรวจนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งก็เข้าภูเก็ตได้แล้วนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยต้องมีทั้งสองอย่างนะครับ ก็ ทำให้สายการบินต่างๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มกลับมามากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวภายในประเทศก็เริ่มเดินทางมาที่ภูเก็ตมากขึ้นนะครับ ก็นอกเหนือจากการ มีการฉีดวัคซีนหรือว่ามีผลตรวจครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเข้าภูเก็ตก็เขาจะมีการลงทะเบียน go phuket dot com นะครับ แล้วก็ลงแอปพลิเคชันหมอชนะนะครับ แค่นี้ก็สามารถเข้าภูเก็ตได้แล้วนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเที่ยวบินให้บริการมาที่ภูเก็ตหลายเที่ยวบินต่อวันนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ แอร์เอเชียจะบินทั้งจากดอนเมืองและสุวรรณภูมิเข้าภูเก็ตนะครับ สะดวกสบายมากขึ้นมากๆครับ เลือกได้ทั้งสองสนามบินนะครับ รวมถึงเปิดให้บริการเที่ยวบินข้ามภาคนะครับ บินจากเชียงใหม่เข้าภูเก็ตแล้วนะครับ ตั้งแต่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ด้วยทางเลือกการเดินทางต่างๆของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ ทั้งจากดอนเมืองสุวรรณภูมิและเชียงใหม่นะครับ บินตรงสู่ภูเก็ต แล้วก็เส้นทางอื่นคงจะตามมามากขึ้นภายในไม่ช้านี้นะครับ มาถึงภูเก็ตแล้วนะครับ ก็ขอพามาชมบรรยากาศการท่องเที่ยวชายหาดชายทะเลนะครับ การพักผ่อนที่ภูเก็ตในช่วงเวลานี้นะเริ่มต้นพาไปชมที่พักสบายๆที่ภูเก็ตก่อนครับ เราพามาอยู่ที่โรงแรมพูแมนภูเก็ตอาคาเดียในทอนบีชนะครับ อยู่ที่หาดในทอนไม่ไกลจากสนามบินเท่าไหร่ แล้วก็นี่เป็นห้องพักแบบ Grand Deluxe ครับ มีขนาดถึง ห้าสิบห้า ตารางเมตร เดี๋ยวจะพาเดินชมทัวร์ห้องนะครับ ในรูปแบบวิดีโอนะครับ ไปชมกันเลยครับ ทั้งส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องน้ำที่มีห้องอาบน้ำแล้วก็มีอ่างอาบน้ำแยกต่างหาก พร้อมกับชมวิวได้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีระเบียงที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ทะเลอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้อยู่บน เนินเขานะครับ แต่ว่าโรงแรมแห่งนี้นะครับ รีสอร์ทแห่งนี้ก็มีทางเดินลงที่ชายหาดครับ ลงไปยังที่หาดในทอนได้นะครับ ภูเก็ตก็มีตัวเลือกที่พักรีสอร์ทโรงแรมหลายรูปแบบหลายแห่งครับ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่พูแมนภูเก็ตอาคาเดียในทอนบีชนะครับ พาเดินทางเข้ามาในย่านตัวเมืองภูเก็ตครับย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับซึ่งสวยงามไปด้วยอาคารเก่าสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนนี้เขามีการประดับไฟประดับแสงสีที่สวยงามมากครับก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับเย็นๆนะครับในย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ แล้วก็จะขอปิดท้ายคลิปนะครับด้วยการพาไปทานอาหารเย็นอาหารค่ำนะครับที่ร้านวันจันทร์ครับเป็นร้านอาหารไทยอาหารใต้นะครับที่ โด่งดังกลางเมืองภูเก็ตนะครับด้วยเมนูต่างๆที่น่าสนใจมากมายเช่นผักเหมียนผัดไข่กุ้งเสียบนะครับหมูฮ้องนะครับซึ่งเป็นอาหารแบบสำหรับชาวใต้ชาวภูเก็ตนะครับแล้วก็ แกงปูใบชะพูนะครับรับประทานคู่กับหมี่ขาวนะครับแล้วก็ปูผัดมะนาวสูตรสไตล์ภูเก็ตนะครับแต่ละเมนูนี้อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยบรรยากาศที่วงเวียนหอนาฬิกากลางเมืองภูเก็ตยามค่ำคืนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ